สวัสดีครับพาชมบรรยากาศอีกแล้วครับทุกคน ตลาดรถยามเย็นอีกแล้ว ตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากมเจ็ดครับทุกคน บรรยากาศยามเย็น อาจจะมีเสียงเพลงเข้ามานิดหน่อยนะครับทุกคน บรรยากาศยามเย็นตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากมเจ็ด มีเสียงเพลงเข้าไม่รู้จะละเมิดลิขสิทธิ์บ้างไหมเลย พาชมบรรยากาศยามเย็นครับทุกคน ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่าวันนี้วันที่สามวันเสาร์ทุกคน สามมิถุนายน บรรยากาศยามเย็น อัปเดตบรรยากาศยามเย็น ตอนนี้เวลาหกโมงกว่าทุกคน มีเสียงเพลงเข้า พาชมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน